มาจ้า ทอดแคบหมูแตกปัวปะปัวปะอยู่ ทอดไว้กินกับแจ่ว กับตำบักหุ่ง แช่น้ำมันไว้ก่อนจ้า ทีนี้ แช่ไว้จนว่าเย็น จั่งมาแบ่งทอดอีกรอบหนึ่ง อันนี้แช่ไว้ซะก่อน แคบหมูไร้มัน ยังแตกปัวปะอยู่ ทอดงวดที่แล้วเบิดแล้ว นี่ทอดรอบสองเนี่ย เดี๋ยวหาแนวมาปิดไปซะก่อน เดี๋ยวขี้ฝุ่นลง เดี๋ยวพ่อใหญ่นั่นลาวย่างสวนไปสวนมานะ ลาวเห็นบ่ค่อยอันนี้อยู่ เดี๋ยวมาเฮ็ดอิหยังหล่นใส่ยุ่งอีกละ เอาแรปปิดไว้ละ อิหยังจั่งสิบ่หล่นใส่ ผัดเห็ด สิเอาเห็ดมาผัด ผัดใส่เนื้อ ใส่พริกแกง ผัดเห็ดดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวหั่นก่อนจ้า ผัดเนื้อใส่เห็ดใส่บักเขือจ้า ตอนเนื้อไปใส่บ่นี่ ผักหลายก็เนื้อละจ้ะ มาเด้อ กินข้าวนำกันมื้อนี้ แล้วก็สิเฮ็ดตำบักหุ่ง เดี๋ยวยำกัน จั่งสิเอาบักหุ่งใส่ สับไปละ แบ่งออกก่อนมันหลาย แนวตักก็ใหญ่นะ แบ่งออก เริ่มละ เริ่มฟูละ ปอแปะปอแปะเลย ช่วงนี้ไฟแฮงต้องคนดูๆ จ้า ให้เพิ่นฟูท่อกัน ให้เสมอกันนะ เห็นบ่ เพิ่นกำลังฟูแล้ว แตกปอแปะปอแปะ กำลังสินี่ ใส่ไฟแฮงตอนนี้ ฟูแล้วจ้า ฟูแล้ว เห็นบ่ บ่ต้องไปแช่เบิดคืนก็ได้ ถ้าแข็งๆ นี่ แข็งๆ จักหน่อยมันสิแซ่บเด้ เต็มกระทะเลยทีนี้ ส่วนที่เหลือ แตกปอแปะเว้ย แตกแค่นะ <laughs> บ่มีขากล้อง เต็มถาดละ รอบสอง โอ้ย แตกโปะปะโปะปะ รอบสองใส่เบิด รอบสองบ่เอาฟูหลายดอก ให้เพิ่นเป็นแข็งๆ จักหน่อย จึงแซ่บ ทอดแบบกรอบๆ อันนี้ทอดแบบคนมีแข้ว <laughs> อันนี้ทอดแบบคนแข้วบ่แข็งแฮง แต่อัน โอ้ เป็นตาแข็งเนาะ เบิ่งดูนะ แบบจั่งซี้มันจั่งแซ่บบ่นะ มันแซ่บอยู่แต่มันแข็งเนาะ <laughs> ปาด สิบ่ได้เอาไปทอดใหม่ โอ้ย เจ็บแข้ว มันแซ่บอยู่แต่มันแข็งเนาะ สิบ่ได้ทอดใหม่อะ <laughs> แซ่บอยู่เด้ล่ะ ว่าแต่มันแข็ง ตอนนี้ จักยำแข้ว หรือจักยำอันแคบหมูแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ มันแข็งแหม ทอดเบิดละ อันเดี๋ยวแช่น้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวทอดอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เอาฟู ข้าวแข็ง แข็งเอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวกินบ่เบิด <laughs> แข้วสิบ่หลุดแล้วเด้กัน สงสัยได้ทอดใหม่แล้ว <laughs> แข้วบ่ดีอะ มันก็แซ่บอยู่นะ มันก็แข้วบ่ดีอะ เป็นบางตอนน่ะ บ่เอาฟูนะ อยากกินแข็งๆ นำ คาฟูแล้วมันนั่น สงสัยสิได้ทอดใหม่ละ เบิ่งทรง แข็ง แข้วหักพอดีเนาะ จ้า อันนี้แช่น้ำมันไว้ เดี๋ยวทอดอีกเทื่อนึง เดี๋ยวต้องฟ้าวทอด เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนกลับมา ลาวสิมานี่ โอ้ย แข้วสิหักกะบ่นี่ แข้วหักบ่หึ แต่มันก็แซ่บเลยล่ะ รุ่นแข็งๆ นี่ ส่ำนี่พอดีมั้งเนาะ ลองซิมแบบนี้มึงดู ส่ำนี่พอทน มันจะแบบเอาหนึ่งหั่นแข็ง โอเคอยู่ดอก อยากกินแบบแข็งๆ นำนะ จั่งซี้คือสิแข็งนะ เบิ่งทรงนะ มันคือสิแข็ง จ้า เรียบร้อยแล้ว นี่แบบอันกรอบๆ แบบอันแข็งๆ อันนี้กำลังสิทอดใหม่ แช่น้ำมันไว้ก่อนจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ผัดบักเขือใส่เนื้อ ใส่เห็ด เห็ด เนื้อ นั่งกินคนเดียวเอาช้อนลุยได้ ตำบักหุ่ง มะเขือ อันนี้อิหยังเกาะ อันหน่วยขมๆ นะ เขาเอิ้นหยังเนี่ย เอิ้นหน่วยอิหยังเกาะ หน่วยหยังน้อ นึกบ่ออก แล้วก็หน่วยกระเจี๊ยบ แคบหมูทำเอง อันที่ว่าส่วนแข็งๆ ว่าแต่ก็แซ่บเด้นี่ ป๊าบ แข้วสิบ่หลุดบ่น้อทีนี่ แข้วบ่ดีหยำบ่ได้เลย ตำบักหุ่ง มะเขือเย็น อันนี้เขาเอิ้นหน่วยหยังเกาะ เชื่อมาต้มจืดนะ อ๋อ มะระ แม่นบ่ มะระ <laughs> สั่วสินึกได้ มะระ จิ้มป่นคือสิแซ่บเนาะ มะระ ยอดมะระนะ ปีหน้าเดี๋ยวสิปลูกมะระพร้อม เอายอดเพิ่นมากิน ลวกกินนะ อยากกินยอดมะระ เบิดละ มาแต่กะแซ่บอยู่นะ แข็งกิน ยำไปหลายอันแล้ว แข้วบ่มีแฮงยำแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปยำที่รุ่น ฟูดีปานหยัง สงสัยได้ไปทอดใหม่ล่ะ กะว่าอยากได้แข็งๆ จักหน่อย ที่ไหนได้แข็งเกินไป แข้วสิหลุด กรอบ มีแต่หนัง มันบ่มี ทอดไปแล้ว ทอดอีกสองรอบก็เบิด แช่น้ำมันไว้นะ อีกบ่โดนก็สิได้ตำแล้วนะ <laughs> มีต้นบักหุ่งเป็นของเจ้าของเอง <laughs> บ่ต้องซื้อ ฉันเห็นดอกแล้วล่ะ ถั่ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิติดบ่ติดนี่ล่ะ สิ้นเดือนนี่ล่ะ จอบเบิ่งอยู่ ยังแตกปัวๆ อยู่ ทอดเรียบร้อยละ เตรียมเอาใส่ถุงไว้กิน ที่ทอดก่อนหน้านี้ เอาใส่ถุงไว้ละ อันนี้บางหนึ่งแบ่งออกมากินบางหนึ่งหั่น นี่ทอดใหม่อีก เบิดเลยทีนี้ ซื้อมาหลายๆ นะ ทอดเบิดแล้ว เอามาใส่ถุงไว้ เอาไปตากแดดแล้วล่ะมื้อนี้ บัดทีนี้พ่อใหญ่อ้วนลาวซักผ้า ก็เลยเอามาทอดให้เบิดเลย ขี้คร้านตากนะ เพราะว่ามันเอาไปตากไว้ข้างเทิงชั้นสอง เพราะว่ามื้อนี้ลาวซักผ้า ก็เลยบ่ได้ตาก ตอนแรกว่าสิตากให้มันแห้งเบิดแล้วเอามาเก็บไว้ถ้าทอดกินนะนะ ค่อยๆ ทอดกิน บัดทีนี้บ่มีหม่องตาก มันไปเกะกะผ้าเพิ่นก็เลยเอามาทอดให้เบิด ทอดเรียบร้อยละ ยังแตกปัวๆ อยู่ เอาใส่ถุงไว้กิน ได้สองถุง อีกสองถุงเก็บไว้ละ อันนี้ทอดใหม่ เบิ่งแดด แดดดีดีมื้อนี้ เบิ่งกางฮ่มให้ปลา กางฮ่มให้ปลา นี่ มื้อเช้าเห็นหนูเพิ่นแล่น เห็นบ่ อันซุ่มขาวๆ นี่ ซุ่มขาวๆ เพิ่นแล่นกุ้งจุงกุ้งจุงกุ้งจุงไต่ไปนะ เดี๋ยวสิหาแนวดักเพิ่นอยู่ เอาไปดักแล้วมันบ่ดำๆ นี่นะ ดำๆ เพิ่นไต่มันนั่นล่ะ ตามซอกนั่นก็เอาไปไว้ อันที่มันเป็นหนาม เอาไปวางไว้ มื้อเช้าออกไปอันนี้เราได้ตัดอันใบถั่วแล้ว เห็นดอกอยู่ โอ้ย เบิ่งแดด จนกล้องบ่เห็นฮุ่ง แดด แดดฮ้อนหลาย พุ้นนะ ใบเพิ่นตัดทิ้งอีกละ ว่าสี่รอบแล้วล่ะ ใบเพิ่นนี่มีแต่ใบหยังวะ ดูใบเห็นไหม ดูใบหลาย หน่วยบ่มี ว่าแต่อันที่ว่าอันดอกที่เพิ่นเคยหล่นทิ้งนะ คือเพิ่นตะเปาะดอกขึ้นใหม่อยู่นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งก่อน เดือนนี้เดือนหน้านี่ล่ะ สิ้นเดือนนี่ล่ะ สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนหน้านี่ บ่มีผลก็สิตัดทิ้งละ ถั่วมันปลูกฮอด 3 เดือนอยู่ติ จั่งสิได้กินหน่วย มีจั่งใด ถ้า 3 เดือนปานนั้นกะ ถ้ามันดกก็บ่ว่าแล้ว มันบ่เป็นหน่วย มันมีหน่วยสองหน่วยมันก็นี่เนาะ เอาไว้บำรุงดิน ปล่อยไว้แต่ต้นบักหุ่งที่นี่ เอาผักอย่างอื่นลงก็ได้ ว่าแต่มันเป็นปุ๋ยข้างล่าง มันเอาลงบ่ได้ตอนนี้ ต้องเฮ็ดดินดีๆ ซะก่อน จั่งสินี่ได้ เบิ่งแดดเด้อนะ แดดร้อน เบิ่ง พาเบิ่งหน่วยบักหุ่ง หน่วยบักหุ่ง จั่งซี้เขาเอิ้นว่าติดแล้วแม่นบ่ คือจั่งใด หรือเพิ่นสิหล่นทิ้งอยู่ <laughs> เบิ่งดอกเพิ่นพุ้นน่ะ ยังขึ้นเต็มอยู่เด้พุ้นน่ะ ข้างเทิงพุ้นน่ะ ใบก็หลาย ยื่นไปบ้านคนอื่นเด็ดทิ้งละ ดอกดกอยู่เด้อ นี่ลูกแรกนี่ ลูกแรก ลูกสอง ลูกสาม ลูกสี่ ห้า ต้นอันเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทใส่กะตามหน่วยละ ยอดลาวเป็นเหลืองๆ นะ ถืกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป ยอดเหลืองเด้ อันนี้เห็นบ่ ยอดบ่เหลืองเด้ ยอดเพิ่นเขียวดี อันนั้นบ่แม่นเด้ อันนั้นเหลืองแหม คือเพิ่นสิตายนี่แหม <laughs> คือขาดสารอาหารนี่ล่ะ ยอดเพิ่นเป็นเหลืองๆ นะ ว่าแต่เพิ่นบ่ตายเด้ ว่าแต่เพิ่นเป็นเหลืองๆ เพิ่นถืกอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงออนเดอะร็อกไปนะ เพิ่นน่ะ ลม เดี๋ยวเอาใส่ถุงถ่าให้เย็นกัน เอาใส่ถุงไว้ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงกัน ว่าแต่เพิ่นแตกปอแปะปอแปะอยู่นั่นนะ เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ถุงละ